เปลี่ยนฟิล์มกระจกใหม่ครับ ฟิล์มเก่ามันร้าวแล้วครับ เข้าไปกดดูได้เลยครับ อยู่ในตะกร้ามีครับ ฟิล์มกระจกครับ มันร้าวครับ จะเปลี่ยนใหม่ครับ จะมีผ้าให้ทำความสะอาดก่อนครับ ก่อนเราจะติดครับ ผ้าให้เช็ดทำความสะอาดครับ แผ่นฟิล์มครับ ฟิล์มรุ่น 5S3 ครับ แล้วก็แกะตรงนี้ครับ รุ่น 5S3 จับข้างๆมันนะครับ อย่าไปจับข้างล่างนะครับ จะมีแผ่นกาวครับ ให้จับเอาเศษฝุ่นออกก่อนครับ จับไว้ดีๆครับ จับเศษฝุ่นออกครับ ตรงไหนมันเป็นเศษฝุ่นครับ ค่อยๆรีด ค่อยๆรีดลมมันออกนะครับ ปล่อยไปครับ มันจะไปเรื่อยๆครับ เห็นไหม มันวิ่งไปเรื่อยครับ อากาศจะวิ่งไปเรื่อยๆครับ มันตรงไหม ไม่ตรงเราก็แงะขึ้นมาใหม่ครับ ถ้าไม่ตรงก็ขยับให้มันตรงครับ วางดูครับ อากาศวิ่งไปครับ เด้งขึ้นมาอีก เด้งขึ้นมาทำไมวะ นี่นะ ไล่อากาศครับ ไล่อากาศไปครับ ติดไม่ยากครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เอาผ้าที่เขาแถมมาเช็ดครับ เช็ดออกครับ โอเคครับ ใช้ได้ครับ เหมือนเดิมครับ